ยอมรับว่าคิวแน่นค่ะ ทั้งละครพรีเซนเตอร์ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ถ้าเรื่องผมอะแน่นอน smooth สุดๆ ไม่อย่างนั้นจะเป็นพรีเซนเตอร์ SUNSILK มาเกือบสิบปีเหรอ เคล็ดลับตัวแม่ ต้องทรีทเมนต์ตัวแม่เท่านั้นจ้ะ ก็เขาเข้มข้นสุดๆ แค่ช็อตเดียว ผมคือนุ่มลื่น หอมนาน มันก็ไม่ smooth มาเป็นร้อยๆ ครั้ง ผิดหวังก็เยอะ แต่เบื้องหลัง เบลไม่เคยยอมแพ้เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก หรือเรื่องงาน แหม ก็เอาเรื่องจริงมาพูด แต่มันก็มีช็อตที่ไม่ดีบ้างนะ ต้องสวยทุกลุคทุกทุกบทบาท ด้วย SUNSILK Power Shot Treatment กระปุกชมพู โอ้โห ถามแบบนี้ รอซ้ำหรือเปล่าคะ หรือไม่มีนะ มีแต่ช็อตที่ทำให้อยู่ทรงเนี่ยแหละ ก็ SUNSILK Power Shot Treatment ไง ที่ให้ได้มากกว่า Treatment สูตรใหม่ที่ช่วยบำรุงผมเสียชี้ฟู ให้กลับมาสวย นุ่มลื่น จัดทรงง่าย มากกว่านั้น เพราะหอมติดผมยาวนาน